ก็บอกว่า โน้ตถ้าเกิด ไปบำเพ็ญประโยชน์อะ ไปคุมความประพฤติอะเรื่องรถชนอะ จะได้ไม่ต้องเสียตัง ค่าปรับ แต่ ตั้งแต่รถชนมาเนี่ย ผมร่างกายก็ไม่เหมือนเดิม ผมนอนเอียงไม่ได้เอียงข้างไม่ได้ เอียงข้างแล้วปวดหัวข้างที่เอียง ผมต้องนอนตรงอย่างเดียวเลย ร่างกายผมไม่เหมือนเดิมผมบอกเลย ผมก็บอกแม่ผมคิดดูก่อนแม่ก็จะได้เอาตังค์ส่วนนี้มา หมุนเวียนใช้จ่ายในร้านด้วย สวย เราตรงมาเขาเลี้ยว แต่เรื่องผมกับน้องเขาที่ชนจบไปแล้วเป็นเรื่องผมกับตำรวจกับกฎหมาย เขาบอกว่าผมมีแอลกอฮอล์ เขาก็เลยปรับผมเมาแล้วขับ แล้ววันสงกรานต์ที่พ่อค้าแม่ค้าให้เบียร์มาแล้วผมก็เอาไปกินที่ สงกรานต์ เพราะว่าพี่น้องลพบุรีเลี้ยงผมไปเยอะแล้วผมก็เลยเอาเบียร์ติดเบียร์ผมไปเลี้ยงที่ผมเป็นหนี้ที่ของผม เนี่ยยังไม่ทันกินเลยแต่โดนจับก่อน แล้วมันวันที่สองด้วยวันแรกเราก็กินนะก็มีค้างกันมาอะไรเงี้ย ก็โดนจับไป เข้าคุก ยังไม่ได้ทันไปกินเลยก็โดนจับ สงกรานต์ มันสงกรานต์นะครับเนี่ยแล้วคราวนี้ผมโดนรถชนอีก ผมตรงมาเขาเลี้ยวข้ามฝั่ง แล้วผมเสียฟันไปสองซี่หน้าแหกหน้าเละเลยตอนนั้น แล้วก็ค่ารักษาพยาบาล 30,000 แล้วก็ เสียค่าปรับอีก 30,000 แล้วก็เสียฟัน ได้ตังค่าประกัน มา 120,000 ยังไม่ได้ค่าฟันผมเลยค่ารถผมอีก ตำรวจกับโรงพยาบาลรวย ผมไม่ได้อะไร เจ็บตัวฟรีเหมือนหาตังค์ให้ตำรวจให้โรงพยาบาล ก็อย่าพูดไว้เฉย ก็น้อยใจเหมือนกันอยู่ดีก็เจ็บตัวแล้วก็ เสียตังค์เฉย เสียฟันเฉย แค่นี้น้อยใจแค่นี้ เบื่อที่จะด่า ไม่ได้ด่าแค่บ่นน้อยใจเฉย โอเคครับ ปีซวยผมซวยไม่ออกจากบ้านทำงานอยู่บ้านขายของกับเน็ตทั้งเน็ตอย่างเดียวครับ ชอบใจงานผมก็ดูที่ร้าน พุทธศิลป์ครูโน๊ตลพบุรีนะครับสั่งงานหรือเรียนพิเศษก็ติดต่อมานะครับ ไปแล้ว อยู่สวนหางเก้าเหลียงก็หอครับ.